Welcome to coin to moon Podcast Podcast ดีๆที่จะพาทุกคนไปมูน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coin to Moon ค่ะ ช่องที่จะนำสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับ Cryptocurrency DeFi และเทคโนโลยีมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ จากที่เพื่อนๆทราบกันดีนะคะ แล้วก็น้องมูนได้เกริ่นไปแล้วเนี่ยว่าในสัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึง Metaverse กัน ว่า Metaverse เนี่ยคืออะไร แล้วก็ Metaverse เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับ เอ็น เอฟ ที ยังไง วันนี้เราก็จะมาขยายความให้เพื่อนได้ฟังกันค่ะว่า Metaverse นะคะคืออะไร Metaverse คือโลกเสมือนจริงที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเปิดให้ผู้คนได้เข้ามามีปฏิสัมพันธ์และสามารถทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันได้ เหมือนอยู่ในโลกเสมือนจริงผ่านตัวละครที่เป็นอวตารซึ่งเป็นกราฟิกสามมิติเลยค่ะ โดยจะใช้เทคโนโลยีและอุปกรณ์รองรับที่เข้าถึงโลกเสมือนจริงนะคะ ได้แก่ Augmented Reality หรือ เอ อาร์ ค่ะ แล้วก็ Virtual Reality หรือที่เรารู้จักกันในนาม วี อาร์ นั่นเองค่ะ อ่ะ เราจะมาพูดถึง Augmented Reality กันก่อนนะคะ Augmented Reality หรือ เอ อาร์ เป็นเทคโนโลยีที่เสริมประสบการณ์การทำกิจกรรมบน Metaverse ให้เหมือนจริงยิ่งขึ้นค่ะ โดยมีการนำสภาพแวดล้อมนะคะ บางส่วนเข้ามาร่วมกับ Metaverse จะแสดงผลผ่านอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เช่นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ หรือแล็ปท็อปนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเกม Pokemon Go ค่ะ ที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถทำภารกิจในเกม คือการจับโปเกมอนนะคะ เชื่อมต่อกับแผนที่โลกจริงๆได้ ก็ประมาณว่าหากเพื่อนๆเนี่ยไปสถานที่ที่นึงอ่ะเช่นกรุงเทพมหานครละกัน ก็อาจจะมีปิกาจูหรืออาจจะมีโปเกมอนอื่นๆเข้ามานะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่เคยไปสถานที่อื่นๆเลย เพื่อนๆก็จะไม่สามารถจับโปเกมอนที่เป็น rare item หรือโปเกมอนในภูมิภาคอื่นๆนะคะ ที่เพื่อนๆไม่เคยไปได้นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างของ Augmented Reality หรือ เอ อาร์ ที่นำมาใช้ในเกมที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันค่ะ สรุปง่ายๆก็คือจะทำให้เหมือนจริงยิ่งขึ้นโดยใช้สภาพแวดล้อมบางส่วนนะคะ แต่ทีนี้เรามาพูดถึง วี อาร์ หรือว่า Virtual Reality กันดีกว่าค่ะ Virtual Reality หรือ วี อาร์ นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่มีการจำลองสภาพแวดล้อมเข้าไปในโลกเสมือนจริง โดยจะต้องใช้งานผ่านอุปกรณ์เท่านั้นค่ะ เช่น Headset วี อาร์ หรือแว่น วี อาร์ ค่ะ ซึ่งก็จะแตกต่างกับ เอ อาร์ นะคะ อย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปว่า เอ อาร์ เนี่ยสามารถใช้ผ่านอุปกรณ์ เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ตได้ หรือว่าแล็ปท็อปก็ได้ค่ะ แต่ว่า Virtual Reality เนี่ยจะต้องใช้งานผ่าน Headset วี อาร์ เท่านั้นค่ะ โดยเมื่อผู้ใช้งานได้สวมอุปกรณ์แล้วนะคะ ก็จะถูกนำเข้าไปในโลก Metaverse ซึ่งตัดขาดจากสภาพแวดล้อมโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็อย่างที่เราเคยเห็นกันในแบบ YouTube หรืออะไรทำนองนี้เนาะที่จะเป็นเกมผ่าตัด หรือว่าในหนัง Ready Player One ก็ได้ ที่ตัวละครเอกเนี่ยได้ใส่แว่นเข้าไปแล้วทีนี้ก็จะเป็นเหมือนอีกโลกนึงเลย ซึ่งสภาพแวดล้อมเนี่ยก็จะต่างกับที่เราเป็นอยู่โดยสิ้นเชิงเลยนะคะ คือในแว่นเนี่ยเราจะเห็นอีกอย่างนึง แต่ว่าจริงๆที่เราอยู่เนี่ยเป็นอีกอย่างนึงนั่นเองค่ะ ใน Metaverse ที่ขับเคลื่อนโดย เอ็น เอฟ ที นะคะ ผู้ใช้งานสามารถเป็นเจ้าของสิ่งต่างๆใน Metaverse ได้ เช่น ตัวอวตาร ที่ดิน เสื้อผ้าดิจิทัล หรืออื่นๆ ค่ะ และย้ายข้อมูลเหล่านี้ข้ามแพลตฟอร์มมาผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลได้ นอกจากนี้นะคะ ผู้ให้การสนับสนุน Metaverse ยังเชื่อว่าจะปลดล็อกโอกาสทางเศรษฐกิจเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ใช้และผู้สร้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเกม Play to Earn หรือแม้แต่การออกแบบเกมและสถานที่นะคะ ที่ผู้ใช้สามารถสำรวจและเพลิดเพลินโดยมีค่าธรรมเนียมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ อย่างน้อยนะคะ วันนี้เพื่อนๆก็รู้จัก Metaverse มากขึ้นแล้วนะคะ หรืออาจจะรู้ด้วยว่าเกมที่เราเล่นกันในปัจจุบันเนี่ยเกมไหนเป็น Metaverse ถ้าเพื่อนๆทราบแล้วยังไงก็มาแชร์ให้น้องมูนฟังด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีข้อมูลดีๆที่อยากจะนำมาให้น้องมูนได้แชร์เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างได้เลยค่ะ และในสัปดาห์หน้านะคะ น้องมูนมีข้อมูลดีๆอะไรจะมานำเสนอเพื่อนๆ หรือว่าข้อมูลนั้นจะเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที หรือเปล่านะอ่ะอันนี้ใบ้ให้นิดนึงค่ะ ยังไงนะคะ น้องมูนก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้น้องมูนด้วยนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องมูนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ